สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีปีใหม่ต้อนรับเข้าสู่สงกรานต์นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 10 ถึง 16 เมษายนนะครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ เราจะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ช่วงปีใหม่ไทยจะเป็นยังไงบ้าง ยังไงผมก็ฝากสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดี ทั้งแฟนเพจลูกดวงทุกท่านคนติดตามทั้งเพจ IG TikTok นะครับขอบคุณที่เป็น1 ปีกว่าที่ผ่านมาเราก็ได้เป็นเพื่อนกันมาเนาะและได้มาดูดวงกันหรือได้ติดตามผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานดีๆทั้งช่อง YouTube หรืออะไรการดูดวงรายสัปดาห์ดวงประจำเดือนไว้เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับในการดำเนินชีวิตขอให้ทุกท่านได้สำเร็จในช่วงปีใหม่นี้ด้วยเช่นกันเนาะเริ่มสิ่งใหม่ๆนะเราจะมาดูการสำหรับคลิปนี้ประจำสัปดาห์นี้ว่าชาววันศุกร์กับชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างชาววันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันแล้วสื่อมาที่มือผมนะครับ ชาววันศุกร์นะ ชาววันศุกร์อ้าวสัปดาห์นี้เป็นดวงของคุณช่วงนี้อาจจะเงินอาจจะขาดสภาพคล่องเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเหตุต้องจ่ายออกตลอดอาจต้องจ่ายแหละเพราะคุณแบบช่วงสงกรานต์เนาะอาจต้องมีกิจกรรม activity หรือต้องเจอญาติพี่น้องนานๆทีเจอกันยังไงก็เปย์กันหน่อยแล้วกันนะครับคิดเรื่องการเงินลงทุนอะไรจะได้กำไรมหาศาลมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าแน่กลับไปสงกรานต์ในครั้งนี้อาจจะได้เจอเพื่อนคนรู้จักหรือแฟนเก่าอะไรก็ได้อาจจะเกิดขึ้นได้นะเนี่ยคนรักด้วยนะจ๊ะมีเกณฑ์นะอาจจะต้องไป กับคนรักก็ได้หรือต้องเจออะไรบางอย่างนะ ไพ่ The Sun ขึ้นไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักทุกอย่างจะดีมากช่วงนี้ผมบอกเลย Wheel of Fortune อีกเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดินรถใหม่หรือบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างคุณอาจจะเกี่ยวข้องนะคุณจะทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันมากสัปดาห์นี้เอาง่ายๆทั้งสัปดาห์นี้ ชาววันศุกร์จะมีเรื่องราวดีๆนะครับการกลับบ้านครั้งนี้คุณอาจจะได้เจอใครบางคนแต่การห้ามตกนะการเดินทางยังไงก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับผม ชาววันเสาร์ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้นะปีใหม่ไทย โอ้โหชาววันเสาร์ หยิกจะคิดแต่เรื่องเงินแล้วก็เงินเงินเงิน คิดไม่ตกกังวลใจอยากหาเงินเยอะๆแต่เราเป็นคนคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับแล้วไพ่เกี่ยวกับพ่อนะ The Emperor เกี่ยวกับพ่อให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อเรื่องสุขภาพหรืออะไรบางอย่างนะครับให้ดูแลท่านดีนิดนึงนะครับแล้วไพ่ The Devil นี่แหละมันเตือนนะครับอสังอะไรพวกมึนเมาต่างๆนะ